สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี หลังจากที่วันนั้นเราได้ทำการ จัดโต๊ะเก็บของนะครับเพื่อนๆ สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับ เราต้องแยกครับ โต๊ะสั้นโต๊ะยาวครับ เก้าอี้ส่วนเก้าอี้ครับ จัดเป็นระเบียบแบบนี้นะครับ นี่ครับ พันฟิล์มไว้เรียบร้อยครับ ก็จะทิ้งไว้ที่นี่ไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนครับ กว่าเขาจะมาเอาครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นตู้เย็นครับ ที่ว่าผมล้างแล้วก็พันฟิล์มไว้ครับ ช่วงหน้าร้อน ร้านอาหารทั้งร้านนะครับเขาย้ายมาไว้ที่นี่ก่อนครับ นี่ก็เป็นพวกรถเข็นนี่ครับ รถเข็นเวลาเขาเสิร์ฟอาหารนะครับ นี่ก็เป็นกล่อง น่าจะเป็นพวกหม้อครับด้านใน แล้วก็ ทำเป็นล็อกเดินนี้ครับ เพื่อสะดวกในการขนย้ายครับ นี่ก็เป็นเก้าอี้ครับ จัดเป็นแถวยาวแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ จัดเป็นตามสัดส่วนนะครับ นี่ก็เป็นตู้เย็นนะครับ ตู้แช่นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ